สาธุ เจ็ดนะ สาธุ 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 ว่าก่อนก็ได้นะ สาธุ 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 อ่ะ ครบแล้วล่ะ อันนี้ก็ 1,000 บาท สามชุด สาธุ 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 ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรค สาธุ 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 ครอบครัวแข็งแรงร่ำรวยนะ สาธุ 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 ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ทุกท่านจงมีความสุขมากนะ ปรารถนาสมหวังทุกประการเทอญ